ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ชนะ ชอบมันหรือไง
ไม่ใช่เช่นนั้นเพคะ ในช่วงเวลานั้นน้องรู้สึกเหมือนว่าน้องได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริง แค่ยามที่น้องอยู่ใกล้เจ้าลูกลิงนั่น ความปั่นป่วนของแสงอัญมณีที่อยู่ภายในกายน้อง ก็กลับเบาบางลงทันตา ราวกับเป็นหญิงธรรมดา หาใช่ผู้แบกรับชะตากรรมของอัญมณีทั้งเก้า ลูกแม่กลับมาแล้ว
งามจริงๆลูก อาภรณ์ที่แม่ได้ตรัสเตรียมไว้ให้ ก็ช่างเข้ากับเจ้าเหลือเกิน แม่เพิ่งจะเห็นลูกของแม่ เติบโตอย่างงดงามถึงเพียงนี้ สมดังที่แม่คาดไว้ทุกประการ ไปกันเถอะจ้ะลูก กลับไปพักกันเถิด
เดี๋ยวก่อนจากนี้ไป ลูกจะทำให้ทุกคนที่เคยปรามาสลูก ได้เห็นว่าลูกสามารถช่วยบ้านเมืองได้มากแค่ไหน
พวกเราอัญมณีทั้ง9จะปกป้องทุกคนเอง
วันนี้ที่น้องไปช่วยยกไม้ น้องได้ยินชาวบ้านพูดถึง
ข้าละไม่เข้าใจ เมื่อก่อนพรางตา ตอนนี้ปรากฏให้พวกเราเห็น แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถเข้าใกล้มันได้อยู่ดี
บางคนบอกว่าเจอยักษ์เฝ้าขันด้วยนะ มันบอกว่ามันคอยเจ้าของของมัน
ก็แน่ละขันแก้ววิเศษมีพลังมหาศาลคงกำลังรอเจ้าของของมันอยู่
พวกเราได้ยินเรื่องขันแก้ววิเศษนี้กันตั้งแต่เด็กๆ เอ๊ะ ไหนว่าจะเสวยด้วยกัน ไม่เห็นเสวยเลยไหมคะ อร่อย
อร่อยไหมเพคะเจ้าพี่
น้องนพเก้า
เห็นเจ้าพี่ทรงโดนแกล้งแบบนี้ ก็สนุกดีนะเพคะ น้องก็เลยออกมาช้านิดนึง พระโอษฐ์เปื้อนหมดแล้วเพคะ น้องเช็ดให้นะ
เดชอสูรขันแก้วนพเก้า เรื่องราวลิขิตจากสวรรค์
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องฤทธีสะเทือนพระสุธา คือสาตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเวียนไพฑูรย์เพทาย